สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้ดาจะพาไปเที่ยวทะเลที่สัตหีบนะคะ
อันนี้ก็เป็นอาหารกลางวันของเรานะคะ
ไปกินอาหารที่ริมทะเลกันค่ะ
หมาได้ล้อมเรากันหมดแล้ว
ไปนั่งชมบรรยากาศที่ชายทะเล ฟังเสียงคลื่น ถ่ายรูปตามจุดเช็คอิน และเราจะไปสำรวจหาดที่เรายังไม่เคยไป หาดที่เราไปก็คือหาดนางรำ หาดนางรอง แล้วก็หาดน้ำใสค่ะ
เราจะไปหาดน้ำใสค่ะ
แล้วเราก็ไปต่อที่คาเฟ่ที่อยู่ติดริมชายหาด บรรยากาศดีมาก กับคลิปเที่ยวทะเลสัตหีบวันเดียวเที่ยวให้คุ้ม
อันนี้จะเสียค่าเข้ารถคันละยี่สิบบาท แล้วเราก็มาถึงหาดนางรำแล้วค่ะ มาถึงเราก็มาซื้ออาหารก่อนเลยนะคะ หาดนางรำนี่จะเป็นหาดที่มีของกินขายเยอะค่ะ นี่ดาก็ซื้ออาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะไปหาที่นั่งกินกันค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารกลางวันของเรานะคะ ข้าวผัดปู ส้มตำไก่ย่าง กับบรรยากาศ ทะเลน้ำใสทรายสวย ตรงนี้คือหาดนางรำนะคะ วันนี้เป็นวันศุกร์คนไม่ค่อยเยอะค่ะ อันนี้นกอะไรนกพิราบเหรอ นกพิราบมันจะมาขอข้าวกินหรือเปล่า <laughs>
ต้องวางแผน ไปแวะร้านยี่สิบบาทซื้อที่ดังไหมดูเลยครับ ตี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  เอากระดูกกลางออกหนึ่ง
อู้อิ่มหนำสำราญเลย <laughs> หมาได้ล้อมเรากันหมดแล้ว
ข้าวดีเนาะ
เขาจะเอาไปไหนอะ
ไปให้คนเข้า
อ๋อ จะมีคนขึ้นเหรอ นี่ไงเขาเอาเรือกำลังแกะเรืออยู่ อ๋อ นู่นไง
รอบละหกร้อย
นู่นนู่นคนโน้นเขาเช่า
รอบละหกร้อย
อืม อันนี้ก็มีร้านขายของ คนก็ตอนนี้ก็เริ่มเยอะแล้วค่ะ คือเมื่อเช้าว่าฝนตก ทำให้ตอนนี้อากาศไม่ร้อนเลยค่ะ อากาศดีมาก แดดก็เริ่มออกแต่ว่าไม่ร้อน เดี๋ยวจะพาเดินไปจนสุดหาดนะคะ นี่มันมีเกาะเล็กๆด้วยอะ รถไถลงไปในทะเลเลย ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็อาบน้ำสิบบาท ห้องน้ำห้าบาท ไม่รู้ว่าเขามีแบบเข้าฟรีหรือเปล่านะ แต่เราหาไม่เจออะ ก็เลยมาเข้าตรงนี้ค่ะ ไอติม ตรงนี้เป็นหาดนางรำที่จะไปต่อที่หาดนางรองนะคะ จะมีรูปปั้นของนางผีเสื้อสมุทรอยู่ด้วย ตรงนี้ก็สวยอะมีโขดหินเต็มเลย ตรงนู้นจะเป็นหาดนางรำที่เราไปมาหาดแรกค่ะ แล้วก็ฝั่ง ฝั่งทางนู้นก็จะเป็นหาดนางรอง แล้วตรงนี้ก็จะเป็นระหว่างทางของสองหาดพี่ภูมินำทาง มาดิ มา <laughs> ไม่ต้องมาก็ได้ แล้วแต่ ไม่ลื่นหรอก ใช่ค่ะ สวยอะโขดหินอะ แต่ตรงเนี้ย <laughs> ถ้าตกไปก็ พี่ว่าลึกไหม ตรงเนี้ย
ลึกอยู่นะน้ำลึก
เนาะ มันดำเลยอะ
ใช่
น่าจะลึกอะตรงเนี้ย ต้องระวัง อะอะไรดีและ นางเงือก
มันมันล็อกหน้าจอแล้ว
นะ
นี่เขามากันตรงนี้ไม่ปีนอะไรถล่มกัน
<laughs> ก็เราอยากปีนตรงนี้ อุ้ยสวยสวยตรงนี้สวย
แนะนำมันไม่
อืม พี่นาระวังหมวกปลิวนะ ลมพัดแรงมาก ตรงนั้นตัวอะไร
เอามันล็อกอีกแล้ว
นี่ก็จะเป็น แลนด์มาร์คที่จะต้องมาถ่ายรูปเมื่อมาหาดนางรำหาดนางรอง โอ้ย ตรงนี้ไม่กล้าเดินไปกลัวลื่นตก พี่นาขึ้นมาทางนี้เวลาขากลับ นี่คือหาดนางเงือกนะคะ ดูคนไม่อยากมาถ่ายรูป ถ่ายรูปไม่หยุดเลยค่ะ <laughs> คนไม่อยากถ่าย มีน้ำขังขึ้นมาข้างบน อันนี้น้ำฝนหรือว่าน้ำทะเลมันขึ้นมาข้างบน เหรอ นึกว่าน้ำทะเลขึ้นสูงมาก น้ำนี่มังกร เท่อะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นหาดนางรอง ก็เป็นจุดที่ ต้องวิวสวยต้องมาถ่ายรูปกัน ตอนแรกก็คิดว่าร้อนก็ไม่อยากลง <laughs> เนี่ยพอลงแล้วแบบสวยอ่ะ ตรงนี้เป็นหาดนางรองนะคะ หาดนี้มีเสื้อผ้าขายด้วยค่ะ หาดนี้ก็จะ ร่มรื่นมาก เพราะว่ามีต้นสนเยอะมาก บรรยากาศก็เงียบสงบ เย็นมาก ต้นสนเยอะมาก หาดนี้เย็นมากเลยค่ะ มีต้นสนเยอะ หาดนี้เย็นมากเลยค่ะทุกคน เพราะว่ามันมีต้นไม้เยอะแล้วก็ เหมือนมันแบบใกล้ภูเขา ใกล้ภูเขาตรงเนี้ย มันเลยเย็นอะหาดเนี้ย แล้วก็คนไม่ค่อยเยอะดี เอาเสื่อมาปูนั่งแล้วก็ชมวิวทะเล สวย แต่ไม่เข้าใจว่าหมาตัวเนี้ย ทำไมมันนอนตากแดด มันร้อนมันเหรอ เอ้ยมันไม่ร้อนเหรอ ทำไมมันนอนตากแดดไม่เข้าใจ ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะ ก็คืออาจจะเป็นหมา หมาฝรั่ง <laughs> ชอบอาบแดด ตรงนี้ก็มีเรือให้เช่าพายได้เหมือนกันค่ะ มีทั้งเรือ เรือใสก็มี โปรดช่วยกันรักษาความสะอาด แต่ว่าหาดเนี้ยสะอาดมากเลยนะ ไม่มีขยะเลย ก็เขาก็มาปิกนิกกันแบบว่าชิลกันมาก หาดนี้ก็แบบว่าสงบสงบ ไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่าน แล้วก็ร่มรื่นมาก เย็นมากค่ะ ถ้าใครต้องการความสงบก็มาหาดนางรองได้นะคะ ก็ถ้ามีใครมีแบบเก้าอี้ผ้าใบมานั่งอ่ะ จะดีมากเลย เพราะว่าทรายมันจะไม่เข้าไปในอาหารเรา เมื่อกี้อ่ะเรานั่งบนเสื่อใช่ปะกินไปก็แบบทรายก็ปลิวเข้าอาหารไป อันนี้เราจะไปที่หาดน้ำใสกันต่อนะคะ ตอนแรกว่าจะไปร้านกาแฟแต่ว่าร้านกาแฟมันอยู่อีกทางหนึ่งก็เลยแวะที่หาดน้ำใสกันก่อนแล้วค่อยไปร้านกาแฟ วิวสวยมาก หาด
แต่ละคน แบก
อันนี้นั่งรอรถ
แล้วคนเยอะด้วยนะวันนั้นอะ
ฮะ เหรอ
วันนั้นที่มา
รถเต็มนะคะ
แบก
รอรอบถัดไป
แบกถังน้ำ
เราจะไปหาดน้ำใสค่ะ เขาให้มาจอดรถตรงนี้แล้วก็ขึ้นรถสองแถวไป เดี๋ยวเรารอรอบถัดไปค่ะ เพราะว่ารถเต็มแล้ว
แล้วมันร้อน
เสียค่าบำรุงสถานที่คนละสิบห้าบาท ค่ารถสองแถว ไม่ต้องเสียเองเนาะ เพราะว่าเสียไปแล้วสิบห้าบาทเมื่อกี้ก็คือเป็นค่ารถสองแถวไปกลับค่ะ
ไม่ต้องเสียขึ้นมาเลย
ก็ถ้ารถมาเราก็ขึ้นได้เลย
ทำไมมันไม่ได้อะ
ถึงแล้วเหรอ เฮ้ย จริงๆเดินมาก็ได้
เดินมา
<laughs>
ขากลับมาลองเดินกลับ
ถึงแล้วอ่ะ ประมาณสองนาที เนี่ยร้านค้าก็มี ตรงนี้ก็มีร้านค้า <laughs> มัวแต่ถ่ายรถออกมาดิ รถก็จะกลับไปรับคนต่อ แค่สองนาทีก็ถึงแล้ว
เดินมาได้ไหม ทำไมเราไม่เดินมา
เดินมาได้ไหม เดินมาก็
ตรงนั้นน่ะ
ประมาณกี่กี่เมตรอะประมาณไม่ถึงไม่ถึงโล
ร้อยเมตรร้อยเมตร
<laughs> ตรงนั้นน่ะเหรอที่เราออก
นั่นตรงซุ้มนั่นไงเขียวๆ
อ๋อ ก็เดินมาก็ได้นะ แต่ก็เหนื่อย ก็เลยไม่
ไหนอาหารอะ
ทานไปก่อนได้นะคะ ไว้โทรสั่งอาหารเพิ่มเติมได้เป็นทางเลือกได้แต่ละร้านไม่เหมือนกันจ้า ไปเนื้อจ้ะพี่ไปดูก่อนได้
แล้วตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หาดน้ำใสแล้วนะคะ ก็ จะมีความสวยงามแตกต่างไป อันนี้ก็จะได้อีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างค่ะ เนี่ย อะไรอ่ะ เพียงเหรอ เพียงหรือหอย หอย นี่มาเกาะตรงนี้เต็ม ก็เป็นหาดที่น่าเที่ยวอีกหาดหนึ่ง สวย หาดเนี้ย ให้ดู ตรงโน้นก็จะเป็นโซนบ้านพักนะคะ เป็น ที่สงวนสำหรับผู้เข้าพัก บ้านรับรองหาดน้ำใสค่ะ ก็คือจะมีความเป็นส่วนตัว แต่เรื่องการจองนี่ ต้องไป หารายละเอียดเพิ่มเติม คนที่เข้าพัก ก็คือมีความ private เราก็จะไม่เดินไปตรงนู้น เพราะว่าเราไม่ได้พักที่นี่ ร้านขายเสื้อผ้าอยู่ตรงหาดน้ำใสด้วยนะคะ เป็นชุดว่ายน้ำ ชุดเล่นน้ำอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้เม็ดอะไรนะ
ลูกสนป่ะ
ใช่ลูกสน เนี่ย ต้นสนมันอยู่ตรงนี้ เขียวอยู่ อันนี้ยังเขียวอยู่ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้ค่ะ ดอกสวยดี หามุม หามุมนั่งตามอัธยาศัยนะคะ หาดนางรองเย็นกว่า แต่ตรงเนี้ยคลื่นแรง น่าเล่น น่าเล่นน้ำดิ คลื่นแบบ คลื่นไม่นิ่งอ่ะ ศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดกองทัพเรือ เฮ้ย <laughs> หมาย้อมสีผมสองสี ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้ว เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่ที่เราอยากจะไป
ได้อะไรมา
สัญญาณรอเรียก เดี๋ยวถ้าได้แล้ว
ไหนดูสิ
เขาจะเรียก มันจะมีสัญญาณเรียก
ไปหาที่นั่งก่อน
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Coco Rodante นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสี่โมงเย็นแล้วค่ะ คาเฟ่นี้ก็จะอยู่ติดชายหาดเลยนะคะ ตกแต่งสไตล์มินิมอลค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะ ก็สามารถมานั่งชมบรรยากาศชายหาด พร้อมกับมีเครื่องดื่มกาแฟ ข้างร้านนี้ก็จะมีขายซาชิมิด้วยค่ะ ก็สามารถไปซื้อมานั่งกินได้ หรือว่าจะไปนั่งที่ร้านเขานู้นก็ได้ค่ะ เอ้ย น่าจะนั่งกินที่ร้านเขามากกว่าเนาะ แต่สวยอะ ถ่ายรูปสวยมาก มีคนเล่นเซิร์ฟด้วย เป็นร้านคาเฟ่แบบน่ารักน่ารัก ตกแต่งสไตล์แบบว่ามินิมอลมินิมอลนะคะ ก็เป็นสไตล์ที่ชอบมาก ก็เดี๋ยวถ้าใครอยากจะมาคาเฟ่นี้เดี๋ยวดาจะเอ่อเขียนรายละเอียด map ไว้ให้ในรายละเอียด พาชมรอบร้านคาเฟ่ค่ะสร้อยคอด้วยเหรอ สร้อยคอด้วยเหรอคะ ใครใส่สร้อยคอ <laughs> ขนนุ่มมากเลยอะ ขนนุ่มมากเลยค่ะ <laughs> ถึงที่พักคืนแรกของเราแล้วนะคะ จะรีวิวที่พักให้ดูค่ะ คืนแรกดาจะพักแบบว่าอยากได้ราคาที่ถูกๆหน่อยอะค่ะ ดีมากเลยค่ะ ราคาแค่หกร้อยบาท เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง เป็นเตียงขนาดห้าฟุตนะคะ นอนได้สองคน มีทีวี มีตู้เย็น นี่ก็จะเป็นที่นั่งหน้าต่างมองออกไปนอกห้องค่ะ ราคาแค่หกร้อยบาท มีโซฟาให้ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีฝักบัว มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็คือปกติ ห้องน้ำก็ถือว่าโอเคค่ะ นี่เขาจะมีผ้าเช็ดตัวให้ มีน้ำให้ไหม เดี๋ยวขอดูก่อน มีน้ำให้สองขวด น้ำเปล่านะคะ เขาไม่มีตู้เสื้อผ้าให้นะคะ แต่ก็เรานอนคืนเดียวก็ไม่ต้องใช้ตู้เสื้อผ้าเนาะ แค่แขวนผ้าเช็ดตัวตรงนี้ก็พอแล้ว โปรแกรมพรุ่งนี้ของเราก็คือเราจะต้องรีบตื่นแต่เช้าเพื่อจะไปซื้อตั๋วข้ามไปเกาะขามค่ะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าวแล้วก็รีบนอนแต่หัววันนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ